ยี่สิบนาทีต่อจากนี้ไป จะเป็นการบำบัดจิตด้วยเสียง สั่งจิตด้วยเสียง เพื่อการลดความอ้วน หรือลดน้ำหนักโดยถาวร ขณะนี้คุณได้ลงตัวลงนอน ในท่าที่ผ่อนคลาย สบายที่สุด วางมือสองข้างขวาและซ้าย ให้แนบหรือขนาบลำตัว ไม่เกร็ง แล้วค่อยๆจัดร่างกายให้ลงตัวลงนอน ช้าๆ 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 เมื่อศีรษะถึงหมอน พร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจออก พร้อมค่อยๆ กดเปลือกตาลง ขณะนี้ เปลือกตาของคุณค่อยๆปิดลง ปิดลง ผ่อนคลายเปลือกตาบนสัมผัสขอบตาล่าง ศีรษะผ่อนคลาย ศีรษะผ่อนคลาย มือขวาผ่อนคลาย มือซ้ายผ่อน คลาย มือซ้ายผ่อน คลาย เปลือกตาผ่อนคลายมากขึ้นสองเท่า หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจ ออกช้าๆ ค่อยๆข่มเปลื ดตาลงเบาๆ ให้ผ่อนคลายมากขึ้นถึงสามเท่า ส่งความสุขจากศีรษะ ไปจรดปลายเท้า ขณะนี้คุณกำลัง พักผ่อนบน ก้อนเมฆ สีขาว เบา คุณผ่อนคลาย ขาซ้ายของคุณผ่อนคลาย ขาขวาของคุณผ่อนคลาย ศีรษะของคุณผ่อนคลาย ขาซ้ายของคุณผ่อนคลาย หายใจเข้าความงาม หายใจออกลดไขมัน หายใจเข้าระบบเผาผลาญดีเยี่ยม หายใจออกน้ำหนักลดลง นับแต่นี้ต่อไป คุณจะเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง น้ำหนักตัวเบา สบาย สวมใส่เสื้อผ้าง่ายดาย ไม่ว่าหยิบจับชุดใดก็สวย ก็หล่อ สวมใส่แล้วมั่นใจ โรคภัยไข้เจ็บไม่มีเลยทีเดียว ยังดูอ่อนเยาว์มากมาย ผิวหน้าเต่งตึง อ่อนหวาน ใบหน้าเล็กสมส่วน ไม่มีภาวะไขมันส่วนเกิน บนใบหน้าเลย สารพัดความสุขเข้าหาคุณ ฉันเป็นคนดูแลตัวเองดีทีเดียว ใครใครก็ชื่นชม ฉันเป็นคนขยันออกกำลังกาย เวลาวิ่งแล้วโคตรมีความสุข เมื่อเวทแล้วโคตรมีความคึกคัก ยกแล้วอยากทำอีกเซต ฉันไม่เคยเบื่อออกกำลังกาย ไม่ว่าจะทำครั้งใด ก็โคตรมีความสุข ฉันชอบเดินเร็วๆ ฉันชอบวิ่ง ร่างกายของฉันทะมัดทะแมง ร่างกายของฉันกระฉับกระเฉง ฉันเป็นคนดูมีพลังมากมาย ฉันเป็นคนดูมีออร่า ฉันเป็นคนมีรูปร่างสมส่วน ฉันเป็นคนหน้าตามีเสน่ห์แพรวพราว ฉันไม่ชอบทานของหวาน ฉันไม่ชอบทานน้ำตาลเลย ฉันเลือกทานแต่อาหารที่มีประโยชน์ ฉันชอบทานผักใบเขียวมากที่สุด หลายครั้งที่ฉันตื่นมารับแสงอาทิตย์ ฉันพักผ่อนเต็มที่แปดชั่วโมง หรือมากกว่า ฉันชอบทานอาหารที่อร่อยและให้ประโยชน์ครบถ้วน อาหารขยะจังฟู้ดฉันไม่ทานเลย ฉันเกลียดกลิ่นอาหารขยะมากที่สุด ฉันชอบทานนมพร่องมันเนย เพราะมันทำให้ร่างกายมีความสุข เพราะนมพร่องมันเนยหรือโลแฟตมีรสชาติดี ลิ้นรับรสชอบ ฉันดื่มเป็นประจำทุกวัน โปรตีนเสริมสุขภาพ ฉันทานได้ ฉันไม่ลืม ฉันออกกำลังกายสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า ครั้ง ฉันเป็นคนมีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้าม ฉันมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ร่างกายผอมนี้นำแต่สิ่งดีๆเข้ามา ร่างกายที่สมส่วนทำให้ฉันมีสิ่งดีๆเข้ามา ร่างกายสมส่วนเรือนร่างนี้ทำให้ฉันมั่นใจ เรื่องกายนี้เป็นร่างกายงามๆที่มีสุขภาพภายในสมบูรณ์ ร่างกายนี้คือร่างกายที่ฉันจะรักษาไว้ สังขารนี้ที่ท่านให้ฉันจะรักษาอย่างดีที่สุด ฉันชื่นชอบการออกกำลังกาย ฉันทานผักมากมาย ฉันไม่ชอบทานเนื้อสัตว์เลย ฉันไม่เคยคิดเมนูเนื้อสัตว์เลยถ้าไม่จำเป็น ฉันทานผักสดเเป็นปริมาณมากเพราะฉันอร็ดอร่อย ฉันมั่นใจในร่างกาย ฉันมีความสุขกับการออกกำลังกายทุกวัน ฉันมีระบบขับถ่ายที่มีคุณภาพ ฉันไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะเลย ฉันส่งเสริมความสุขจากการออกกำลังกายไปสู่ครอบครัว คนในครอบครัวของฉันชอบออกกำลังกาย คนรักชื่นชมในเรือนร่าง คนรักเมตตาและประทับใจ คนรักสนใจที่จะออกกำลังกายพร้อมกับฉัน ครอบครัวตื่นตัวมาออกกำลังกายเฉกเช่นเดียวกับฉัน ครอบครัวชอบออกกำลังกายและทานของที่มีประโยชน์เหมือนฉัน ถ้าฉันไม่ออกกำลังกายตอนนี้ ฉันก็ไม่ทราบจะออกตอนไหน เวลานี้คือเวลาที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นออกกำลังกาย และจะทำมันตลอดไป วันนี้เป็นวันออกกำลังกาย วันที่ จุดจุดเท่าไหร่ของสัปดาห์ของคุณ ฉันเรียนรู้ว่าร่างกายของฉันเฟิร์มขึ้น ฉันเรียนรู้ว่าร่างกายของฉันแข็งแรงขึ้น ฉันเรียนรู้ว่าจิตใจของฉันอดทนต่อการกินมากขึ้น ฉันเรียนรู้ว่าฉันไม่อยากทานอะไรนอกเวลามื้ออาหาร ฉันส่งผลดีต่อสังคมรอบข้าง ฉันมีความมุ่งมั่นที่จะควบคุมการกิน ฉันทานอาหารแต่น้อย ฉันทานอาหารแต่น้อย และทานทุกมื้อในแต่ละวัน อาหารแต่ละชนิดล้วนมีประโยชน์ ฉันมีอิสระในการสวมใส่ ฉันมีร่างกายที่สวยงาม ฉันสวมชุดว่ายน้ำไปทะเลได้อย่างทรงพลัง คลื่นทะเลส่งพลังงานชื่นชมต่อตัวฉัน ครอบครัวส่งพลังงานชื่นชมต่อตัวฉัน ครอบครัวขอบคุณฉัน เพื่อนร่วมงานขอบคุณฉัน คนรักขอบคุณฉัน ฉันเป็นที่ดึงดูดของคนรักมากขึ้นมากขึ้น และปลอดภัยในสภาวะของความรัก ฉันมีระบบเผาผลาญที่ดี ฉันมีระบบเผาผลาญที่ฟื้น ฉันมีระบบเผาผลาญที่ทรงพลัง ฉันเผาผลาญได้มากกว่าอาหารที่ทานเสมอ ฉันเผาผลาญได้มากกว่าอาหารที่ทานเสมอ ฉันขอบคุณร่างกายที่เชื่อฟัง ฉันขอบคุณจิตใจที่เชื่อฟัง ฉันขอบคุณจิตใจที่สนับสนุนการลดน้ำหนักให้ร่างกายสมส่วน ฉันรู้สึกซาบซึ้งในร่างกายและจิตใจ ฉันรู้สึกขอโทษร่างกายและจิตใจในอดีต ฉันจะดูแลรักษา กายสังขารนี้ ให้ดี โดยไม่ยึดติดในภพต่อไป ฉันจะดูแล ร่างกายและจิตใจ ระบบเผาผลาญทำงานดีสนับสนุนร่างกาย ระบบเผาผลาญ ของฉันพัฒนาจากแต่ก่อน ฉันได้รับรู้แล้วว่า รู้สึกขอบคุณ พระเจ้า ฉันขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบข้าง ฉันขอบคุณครูบาอาจารย์ ฉันขอบคุณร่างกาย ฉันขอบคุณผู้แนะนำกระตุ้นจิต ฉันขอบคุณ ความมั่นใจของตัวเอง ฉันขอบคุณความกล้า ฉันขอบคุณเสื้อผ้า ฉันรู้สึกซาบซึ้งในร่างกายและจิตใจ และระบบเผาผลาญที่ดี ฉันมีระบบขับถ่ายที่โคตรจะดี ฉันมีระบบขับถ่ายที่เป็นประจำ ตรงเวลาทุกวัน ตอนนี้ ฉันเป็นคน นอนหลับ ที่มีความสุขที่สุด จิตใต้สำนึกได้จดจำทุกคำพูด ที่เราได้โปรแกรมไว้ พรุ่งนี้ ฉันจะตื่นมาเป็นคนสดชื่น พรุ่งนี้ ฉันจะควบคุมอาหาร พรุ่งนี้ ฉันจะดื่มน้ำในปริมาณที่พอเหมาะ ต่อร่างกาย พรุ่งนี้ ฉันจะลดอาหารหวานลงให้ได้ มากกว่าทุกๆวันที่ผ่านมา พรุ่งนี้ ร่างกายของฉันจะมีปริมาณไขมันเลว ที่ลดลง พรุ่งนี้ ร่างกายของฉันจะมีไขมันเลวที่ลดลง พรุ่งนี้ ฉันจะพักผ่อนเพียงพอ พรุ่งนี้ ฉันจะมีพลังใจไปออกกำลังกาย พรุ่งนี้ สุขภาพใจของฉันแข็งแรง พรุ่งนี้ สุขภาพกายของฉันแข็งแรง ฉันเห็นภาพตัวเอง น้ำหนักลดไป ห้ากิโล สิบกิโล บางรายยี่สิบกิโลตามลำดับ ฉันรู้สึกว่า ฉันต้องรักษา ความสม่ำเสมอนี้ ออกกำลังกายคือนิพพาน ควบคุมการกินคือวัตถุประสงค์ของทุกมื้อ จิตใจงดงาม ร่างกายมีความสุข บุคคลรอบข้างมีความสุข ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณโลก ขอบคุณระบบเผาผลาญ ขอบคุณแรงสนับสนุน ขอบคุณแม่ค้าแม่ครัว ที่ทำอาหารตามที่ฉันสั่ง ขอบคุณข้าวทุกเม็ด ขอบคุณที่ลดคาร์โบไฮเดรตได้ ขอบคุณที่ทานอาหารตรงเวลา ขอบคุณที่ฉันเปลี่ยนไป ขอบคุณทุกคนที่ฟัง คืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ขอให้ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้สดชื่นแจ่มใส ทุกการตื่นมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ เธอ